เฮ้ย
ว้าย อุ้ยพ่อบอม
ตึง
YimYam TV สวัสดีค่ะวันนี้หนูแย้มนะคะได้มาเล่นเสี่ยงดวงถังซานตาคลอส
ใช่แล้วเป็นกิจกรรมสนุกสนุกเอาไว้เล่นช่วงคริสต์มาสนะคะทุกคนแม่ปุ๋ยมีถังซานตาคลอสอยู่สิบสองถังนะคะ
โอ
แล้วก็
้
หนึ่งดอกเขาเรียกว่าดอกไม้เหรออันเนี้ย
อ่า
วิธีการเล่นง่ายๆเลยแม่ปุ๋ยจะถอยมาถอยมาถอยมาแล้วก็โยนปึ๊บ ตกตรงนี้ เราก็จะเจาะทะลุถังซานตาคลอสลงไปแล้วลุ้นนะคะว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะ
เฮ้ย เฮ้ยต้องสุ่มมาเลยอะเนี่ย
ใครจะเริ่มก่อนโอ
โอ้
มาได้
ยอ่ะ
หนูยังเริ่มก่อน
ยำยำยำปกกระเป๋ายิงจุก เออ แม่ปุ๋ยเอาอะไรใส่ข้างใน
แม่ปุ๋ยที่สองหนูยิ้มที่สาม
หนูแย้มเริ่มคนแรกนะคะชิดเลยค่ะชิดกล่องแดงเลย
ฮิต แล้วก็จะโยน เว้อ
โอ๊ยหาย
ยังตกอยู่
เอาดีๆนะ โยนยื่นมาอย่างนี้เลย
เออ
โอ๊ยทำไมตกรูเดิมได้
รอบสุดท้ายแล้วนะถ้าไม่ได้ต้องเปลี่ยนคนแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เออ
ขาดแล้วขาดแล้ว
อันนี้เอามือล้วงเข้าไปเลยปุ๊บ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ว้าย
หมุนหมุนแล้วมันจะปึ้งออกมา
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ไม่อยากได้ ไม่ อันเดียวพอนะเดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
อันอื่นเดี๋ยว
อ่ะรอดูรอดู
ขึ้นข้างบนเลยนะ
หมุนไปทางไหนเนี่ย
นั่นแหละ
ทำไมหมุนไม่ออก
อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ระวังระวัง
เย้ นี่คือสิ่งที่แอมชอบที่สุด
ว้าวอ่ะตาไปแม่ปุ๋ย
ต่อไปแม่ปุ๋ย
โอ้โหแม่ปุ๋ยเอาใกล้ๆเลย
ใกล้ๆเลย
หนึ่งสอง อะไรอ่ะ
ว้าว ได้ตะกร้าขนมจีน ตะกร้าเปล่า
<laughs> อุ้ยขาวนี้ตาหนูยิ้มแล้ว เฮ้ย
อันนี้เอาละนะ
อันนี้
หนูยิ้มจะเจาะ
หนึ่ง สองสาม
อืออะไรอะอะไรอะ
ไม่มีอะไร
มี
ไม่
มีต้องมีสิ
เฮ้ย
หนูยิ้มได้อะไรอะ
ได้หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
โชคดีมาก
หนูยังบอกอยากได้มาก อุ้ยแม่ปุ๋ยคุ้มสุดเลยได้ตะกร้า ครับป้า
ต่อไปพ่อบอมพร้อมนะคะหนึ่ง สองสามยัน ว้ายอะไร
ดูหนึ่งสอง
อุ้ย โอ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ ย
ได้เป็นซองอ่ะ อุ้ยพ่อบอม
ตึงตึง ตึงตึง
อะไรอ่ะ
ตึงตึงเดี๋ยวก่อนหนูยิ้ม นี่คือซองเลยนะ แลกกับหนึ่งพันแม้
บอกว่าไม่
ไม่
ไม
ไม่เอาเอา
่
หนูแย้มแลกกับผู้ไหม
หนึ่ง ไม่ ไม่
โอเค คุณไม่แลกนะ
ไม่เล่นอะไรเออไม่อยากเสียง
ตึงตึง
ฮะ
เอา
ได้กระดาษเปล่า
แป๊บนึงมันเหมือนสติกเกอร์เลยนะ
ดีใจตั้งแต่แรกคิดว่าได้ปึกเงินเงินเงินเป็นปึกโอ้ได้กระดาษเปล่าไม่มีอะไรเลยนะทุกค
โอ้ กระดาษเปล่า
น
ตาหนูแย้ม
รอบที่สองแล้วนะคะ
นี่หนูแย้ม
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้อันนี้เอาละเอาเอาละ
อะไรอ่ะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไรอ่ะ
ชุดต้มยำ
เออ ชอบชอบต้มยำอยู่แล้วนี่ อ๋อ เอาละคราวนี้หนู
หนูปุ๋ย
เปิดแม่ปุ๋ย ชิบ อ่า
โอ้ อันนี้นะ
เจาะ อือ
ขนมขนม
อ้า
โอ้ยอุ้ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยมันไม่มีอะไรข้างในเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มันมีอะไรอยู่นะแกะดู
แกดู เออ
มุกเดิมเลยเอาเอาแบงค์ร้อยใส่มันฝรั่งมุกเดิมเป๊ะเลย
ได้เงินหนึ่งร้อยบาท หนูยิ้มยืด โอ้ย
โอ้ ยยิ้มยิ้มยิ้มโยกตัวได้นะคะโยกตัว
นี่ แม่นแม่นหน่อย
เบาๆ
จุ๊บ
อันนี้
อันนี้มันแตกแล้วมัน
อ่ะ
ให้เลยหนึ่งสองสาม
แตกเลย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ว้าว หนูยิ้มได้ไหม
ของเล่น
ใช่จริงไหมลองเปิดดูสิ
ไม่วิดีโอ
มันเปิดยังไง
ลำโพงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหลดิ
เทียบดู
Bluetooth device is ready to pair.
ฮัลโหลฮัลโหลดูสิ ฮัลโหลฮัลโหล ร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลงหนึ่งเพลง
ไม่รู้
We wish
A B C D
ในเพลงก็
E F I J K L M N O P
ว้าว
ต่อไปพอบอมนะคะพร้อมนะหนึ่ง สองสาม ว้ายเลย
ว่าจะเอาอันสุดท้ายนู่นน่ะ
แล้ว
อ่า
ว้า ว
หนึ่งสอง
โอ้
อะไรหนักๆอ่ะ
อะไรอะ จริงเหรอ
หนูยิ้มแลกไหม
อะไรอะ
ไม่
หนักเหรอ ก้อนหินหรือเปล่าตอนนั้นแม่ปุ๋ยได้ก้อนหินน่ะ <laughs> พ่อวางได้จากครกนะคะ
เอามามานี่เลยได้
อ่ะตอนนี้ตาหนูแย้ม
เราพี่สาวแล้วนะ
เริ่มโอ้แรงเกิน
เบาเบา
นี่
โอ้
เออ
ย เบาเบา โอเค
อ่ะได้แล้วอันนี้แหละหนึ่งสอง อะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย ก็
โอ้
อ้า
ย
ว โอ
โอ้
้
ยมันใช้ได้งานได้จริงเฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ย ว้าว
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเอาไปห้อยต้นคริสต์มาสข้างหลังแล้วเราไม่มีไฟพอดีเลย
โอ้
ห้อยข้างบน
แป๊บนึงแป๊บนึง
โหประดับบนห้องนอนได้เลย
ขอทำ
อ๋อได้ค่ะอ่ะอ่ะผู้ช่วยจับให้
เอาไว้ข้างบนให้แม่ปุ๋ยทำทำได้ไหม
ไม่ถึงตรงนู้นนะให้ปุ๋ย
อ่ะ
เอา
ทำบนสุด
ได้ไหมคะอ่ะแล้วก็
อ่าแล้วที่เหลือหนูแย้มจัดการชึบเฮ้ยน่ารักเลย
ตกแต่งเลย อย่างนี้ เอ๊
ไหนดูสิว้า
นี่
ว อ่ะต่อไป
แม่ปุ๋ยแล้วนะคะ
อ่ะแม่ปุ๋ย
โอ้
อ่า
ย
หนึ่งสอง
หุย
อะไรอ่ะ
กล่องใหญ่ๆ
อะไรอ่ะ
ว้า
เฮ้ย
ย
อยากได้
ได้ของเล่นเหรอ
เหมือนเป็นรูบิกหรือเปล่ารูรูบิกเป็นเส้นเส้นงูอ่ะฮะ
ไม่ใช่แม่ปุ๋ยลองเปิดดูอันนี้เป็นของเล่นค่ะเมียมรู้จัก
เออ
หุย
โอ
เนี่ยมันเป็นมันจะเป็นวง
้ เฮ้ย
เราสามารถหมุน อุ้ยอันนี้ดีอ่ะอันนี้ลื่นมาก
อืม
หุยนี่
นี่
โอ้ยลื่นอ่ะ
ลื่น หุ
<laughs>
ย
หมุนได้ง่ายอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยมันยาวอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ยาวมาก
ทำให้มันเส้นตรงๆดูสิ
เป็นรูปงูเป็นรูปอะไรก็ได้
อ้าวทำให้มันเส้นตรง
มันแบบมันดึงอย่างนี้ได้เหรอ
โอ้โห
เฮ้ยมันเป็นเหมือนยางยืดนะ
จ้า
โอ้โหดูของแม่ปุ๋ยนี
โอ่้
อ้าวตอนนี้เหลือของใครอ่ะ
อะ
ยิ้มกับของ
ของหนูยิ้มกับพ่อบอมเฮ้ย หนูยิ้มซุ่มเลยเริ่มชุบ นี
แตก่เลย
โอ้ยหนึ่งสองสาม
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะของเล่น
เฮ้ย เฮ้ย อยากเล่นอันนี้
เป็นของเล่นที่แบบว่าปั้นน้ำให้เป็นตัว
เออ โอ้ ว้าว
นี่ของป้าอันสุดท้าย
อ่ะอันนี้ของป๋า
แกะให้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะหนูแย้ม
ขอแกะ
แกะเลยซุปวึบ
ได้อะไรขวดน้
โอ้โห
มาเดี๋ยวเรามาดูสรุปกันนะคะว่าแต่ละคนได้ของอะไรบ้างค่ะ เรามาสรุปกัน นะคะว่าแต่ละคนได้อะไรบ้างแม่ปุ๋ยนะคะได้ของเล่นนี่เลยหมุนหมุนเกลียวได้ถัง
Device is ready to pair.
อ่ะแล้วได้
ตะกร้าโอ้โห ขออนุญาตพูดกลับใหม่นะคะ
ไม่ไหวค่ะเสียงเพี้ยนค่ะคุณคือเสียงเพี้ยน
วันนี้ปรับใหม่
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะ
ตะกร้าขนมจีน ที่บิดเกลียวแบบนี้แล้วก็เงินหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อยากได
อ่าของหนูแย้มได้อะไรบ้างคะ
้ ได้พลุแล้วก็ได้เครื่องแล้วก็ได้ ไฟคริสต์มาส
อ่าส่วนหนูยิ้มล่ะคะ
ได้
โหหนูยิ้มของได้ของเด็ดทั้งนั้น
ปั้นน้ำเป็นตัวได้ไมโครโฟนแล้วก็ได้แบงค์พัน
โอ้โห
มาดูของผม
ได้แต่ของไม่คุณได้อะไร
ดู
ผมได้แต่ของไม่ดี
บ้างคะ
ดูได้เสื้อตรงคอนเซปต์เลยดูดิได้กระดาษและก็ได้ขวดน้ำเปล่า
แล้วก็สากโคกนะคะสากอย่างนะคะ
ขวด
เอาไปตำส้มตำ
อันนี้มันกระดาษเปล่า
สนุกสนานมากๆเลยนะคะสำหรับคลิป เสี่ยงดวงถังซานตาคลอสนะคะเอาไว้เล่นเกมช่วงคริสต์มาสได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เย้
สวยมาก เย้